มื้อนี้เฮาสิไปไสกันฮึ
หาบักพร้าว
หามะพร้าวหามะพร้าวไปส่งไส
ส่งศรีสะเกษ
บ่เอาปกติไปส่งแต่ศรีสะเกษบ่
บ่ ช่องสะงำนำ
ส่งสองสองงามนำอ๋อแต่มื้อนี้เฮาสิไปหาไปส่งศรีสะเกษเนาะ
แม่น
เพิ่นหาบักพร้าวอ่าขายมาจนส่งลูกเรียนจบว่าซั่นว่ามื้อนี้แล้วเฮาเลยสินะครับ เอาบักพร้าวไปส่งเลานะครับ อันนี้เฮาก็หาให้เพิ่นมาโดนแล้วเด้อเนาะ
หามาโดนแล้ว
หามาโดนแล้วก็เป็นปีแล้วถึงปียังประมาณปีหนึ่งเนาะส่วนใหญ่เฮาก็ไปหาบักพร้าวออร์แกนิก <laughs>
มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวใหญ่เราปกตินี่ล่ะ
บักพร้าวน้ำหอมบักพร้าวใหญ่ปกติเลยเนาะ
อ่าขอเป็น
เออ
ขอให้มันอ่อนแบบพร้าวอ่อน
เออ เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันเราต้องมาเลดหาตามหมู่บ้านแบบนี้แหละครับต้องมาถามเจ้าของเพิ่นนะครับแต่ละหลังแต่ละหลังว่าเพิ่นสิขายหรือบ่ขายนะครับ เอาเลยเอาเลยโอเคได้แล้วนะครับตอนนี้เพิ่นขายให้นะครับเนาะครับก็ต้องคือไปเช็คก่อนว่ามันแก่เกินไปหรือเปล่าหรือว่าอ่อนเกินไปหรือเปล่าเพราะถ้าแก่เกินไปอ่อนเกินไปก็ใส่บ่ได้นะครับผมลงมาแล้วครับแซงแรกครับต่อไปก็ถึงหน้าที่ของผมครับที่ต้องเอามาเช็คต้องลองผ่าเบิ่งแล้วก็ต้องลองซิมเบิ่งนะครับว่ามันผ่านบ่ผ่านขึ้นสามผ่านแบบนี้แปลว่าใส่ได้ครับคือบ่อ่อนบ่แก่จนเกินไปนะครับน้ำกำลังดีก็ให้เอาลงมาต่อเลยนะครับลงมาขึ้นแซงนะเราก็จะมาขึ้นต้นต่อไปเลยนะครับอ๋อต้องบอกเลยว่าต้องมีทักษะพิเศษนะครับผมถึงจะสามารถขึ้นได้แบบนี้นะนี่แหละครับพาดขึ้นไปเลยนะครับโอ้กระโดดขึ้นไปเลยนะครับบ่ต้องแบบว่า <laughs> โอ้โอ้แทบจะบ่ต้องใส่กระไดเลยครับผม <laughs> โปวดพวกพะโลพะงานอีหลีนะครับโอ้กำลังขากำลังแขนต้องดีอีหลีนะครับถึงจะเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับผู้ชมทั้งบ้านก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเนาะเด็กเล็กเด็กน้อยอย่าไปลอกเลียนแบบได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นผ่านการขึ้นมาสิบกว่าปีแล้วนะครับตอนนี้ติดพุงแน่น้อยๆตะกี้ต้องบอกว่าคล่องแคล่วก็นี่ตอนนี้คือแบบกินหลายครับเอาลงมาอีกแล้วแซงหนึ่งนะครับลงมาอีกแล้วหนึ่งแซงนะโอ้แซงนี่แซงใหญ่เลยนะฮะครับสังเกตนะครับผมวรยุทธ์ต้องสูงทรงแห้งนะครับผลนะครับลงมาต่อแล้วอีกแซงนะครับผมบอกแล้วครับเป็นทักษะพิเศษอีหลีนะครับความสามารถพิเศษนะครับผมคนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้เลยครับเออครับหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการนับขึ้นรถนะครับ โอเคโอ้เอ่อสองต้นนี่นะครับได้ร่วมกันแล้วห้าสิบสองหน่วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็สิขึ้นรถเลยนะครับ พอแต่เอาขึ้นรถแล้วเราก็สิฟ้าวชิ่งเลยนะครับ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นครับเราก็สินับหน่วยแล้วก็จ่ายเงินเพิ่นนะครับเราก็สิไปหาบ้านใหม่ต่อครับ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ต้นนี้เด้ ได้บ่ได้บ่ ซุ่มซุ่มซุ่ม ได้บ่ได้บ่
เขาเอาไปกินหรือยัง เอาไปแล้ว นั่นน่ะ เล็กสุด
หาต่อไป
ไปก่อนครับ
เอาเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย โอ้บ่ผ่านบ่ผ่าน
อ่า
บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ได้บ่ได้ไปต่อไปต่อ อันนี้ล่ะ นี่ก็บ่มีหน่วยแสดงว่ามาเก็บเรียบแล้ว
อ้าวกำลังเข้าแก๊ก อันนี้ก็บ่ทันมีเนื้อนี่มะพร้าว
โอ้ยมันอันนี้มันน้อยโพด
ส่วนมากที่มีขาประจำแถวนี่
เออ พี่เด้ปลาบักพร้าวเลยนี่นี่บ้านนี่
นี่ของเงินผู้ใหญ่บ้าน
โอ้แต่ว่าต้นสูงๆสิขึ้นได้อยู่นะ
สูงสันหน่อยๆหลายก็บ่เอา
ว่าหมายถึงคันสูงจังซี่นี่ขึ้นได้บ่
ถึงได้
หาว่าอะไรตัว
ขอให้หน่วยมันได้
จังซี่นี่นะขึ้นได้
อ่า
บ้าสูงนะ นี่ ได้บ่
นี่ดิ
นี่เด้
ของเงินเขาเจ้าเพิ่นขายบ่วะ
โอเคเลย
ขายบ่ครับมะพร้าว
บ่ขายบ่ ดกแห้งดกแห้ง กำลังเจรจาขอซื้อนะครับ ดกแห้ง คันได้สองต้นนี้คุ้มเลย ก็บ่ทันขายนะครับต้องไปหาหลังใหม่อีกต่อไป ใช่
ขายบ่ ห้าสิบสองโล ก็มีอยู่ครับ ดูสีแดงทลายนี้เลย นะดูสีทลายนี้ดิทลายที่เรายังมาขาย สีมันได้อยู่แล้วนะ แต่เนื้อมันไม่ให้
ฮะ ได้อยู่หวานมาก มื้อนี้กินน้ำมะพร้าวเบิดมื้อแล้วครับกินแค่น้ำนะครับสงสัยสิบ่ได้นอนแถวแรงนะครับ สูงแห้ง เออผลพลอยได้คือน้ำมะพร้าวต้นนี้คือสิเต็มรถแน่นอน เอาเลย เรียบร้อยไปสองต้นนะครับยังสุดยอด เขาขาครับที่ต้องล้างนะครับเนาะโอ้เนี่ยขึ้นไปกระเซียวแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปขาสั่นเลยนะครับ ขึ้นไปให้เครื่องต้นขาสั่นเลย มันหวานแบบหวานแบบบ่มีความสาเลยนะแบน เออแต่ว่ามันหวานแห้ง ฮะ มาแล้วครับ โอ้ยเกือบเออ ถึงพื้นอย่างปลอดภัยอืมโอ้แสดงว่าเขาแข็งแรงแห้งเลยนี่ผมไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะนี่โอ้โหดูดิ <laughs> ดูสิโอ้ยสามแซงแล้วนี่ <laughs> รังมันอยู่ตรงไหน
เห็นไหมเห็นรังมันไหม
ไม่เห็นอะ
ฮะโอ้
มิ่มหรือต่อ
นิ่ม
โอ้นั่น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 
เออ
โอ้รังบักใหญ่เลยโดนต่อยอยู่ป่ะ
รังใหญ่ โดนที่กลางหน้าผากแล้วนี่
โอ้ยตายแพ้ไหมล่ะ
ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่
ไม่แพ้เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมิมอ่ะเออ
ตัดเอารังแม่งไม่เอาดีกว่าปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
โอ้ปล่อยกลางหน้าผากเลย
<laughs> สิเต็มรถแล้ว <laughs> ถึงมิมถึงมิมต่อยนะครับกลางหน้าผากเขาได้เขาได้ครบแล้วนะครับตามออเดอร์แล้วนะครับทีนี้เขาสิมุ่งหน้าเข้าศรีสะเกษนะครับผมไปส่งเอ่อป่าสำเนียงนะครับเนาะนี่นะครับเพียงพอแล้วเต็มรถแล้วอ่าเป็นออเดอร์น้ำมะพร้าวสามร้อยลูกนะครับเพิ่นสิเอาไปแปรรูปเส่งสสจสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวไปตามไปเบิ่งอยู่ศรีสะเกษต่อนะครับ โอ้นะครับ มาถึงศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มาอ่าเดี๋ยวส่งป้าสำเนียงนะครับ นี่แหละครับป้าป้าสำเนียงของเฮานะครับ เจ้าของเจ้าของน้ำบักพร้าวแบรนด์น้ำบักพร้าวยายเนียงนะครับ บักพร้าวอันนี้เฮาก็สิเอาไป เอาไปแปรรูปต่อนะครับ เดี๋ยวอันนี้อันนี้เฮาสิไปแปรรูปไปจังไดก็ป้า
ไหนคะ
นี่ไหมน้ำบักพร้าวนี่ไหม
กะไปกะพา
ฮะ เฮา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 เอามาแล้วเฮาเอาไปผ่าต่อแม่นบ่
กะพาออกเอาน้ำกับเนื้อใส่กัน
หึ อ๋อผ่าแล้วก็น้ำกับเนื้อใส่กันแล้วก็แพ็คใส่ถุงขาย บ่ ขายถุงจักบาท
ถุงละยี่สิบบาท
ขายถุงละยี่สิบบาทแล้วประเทศนี้ไปหาซื้ออยู่ไสได้ประเทศนี้ถุงยี่สิบบาท
ขายอยู่สาธารณสุขจังหวัด
ขายอยู่สาธารณสุขจังหวัด ตอนนี้ขายอยู่สาธารณสุขจังหวัดหม่องเดียวเลยเนาะ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดมาโดนหรือยังนี่
โอ้ยยี่สิบกว่าปีจะส่งลูกเรียนจบแล้ว
ยี่สิบกว่าปีจนลูกส่งส่ง <laughs> จนลูกเรียนจบแล้วว่าซั่นว่า
ลูกจบสองคนแล้ว
เนาะ เป็นน้ำบักพร้าวสดแม่นบ่
แมน
อ๋อเอาไปแปรรูปเป็นน้ำบักพร้าวสด นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งขั้นตอนวิธีเฮ็ดนะครับต่อไปในคลิปหน้านะครับ อันนี้ยี่สิบปีแล้วอันนี้ผู้ส่งนี่ก็ส่งมาเป็นปีแล้วนะครับเนาะก็อยู่ทางคูขัน เป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งวิธีป้าแปรรูปแล้วก็สิพา ไปหาขายกับป้าเบิ่งว่าเพิ่นไปขายจั่งใดนะครับเนาะ เพิ่นขายจั่งใดคือจั่งขายจนลูกเรียนจบได้นะครับ
ถ้าบ่ได้อยู่เด้อเพิ่นว่าก็ว่าแต่สิบ่ได้
โอเค รับทรัพย์แล้วถือว่า จบงานแล้วนะครับ
รับทรัพย์แล้วมันขึ้น
รับทรัพย์แล้วเรียบร้อยถือว่า
เมา
จบภารกิจหามะพร้าวในวันนี้นะครับนี่ รับทรัพย์แล้วเท่าไรเท่าไรนับโซ่ได้ที่แล้วเอออย่า ฮะ
สิบใบ
สิบใบสองพันอ่า <laughs> สิบใบสองพัน เออโอเคจบสิ้นภารกิจวันนี้ครับผม